อืม สวยอ่ะ โอ้ย วันนี้มาว่ะ โอ้สลับดอก
ไม่มีการประตูเลยเมื่อกี้
เอากีตาร์เล็งเล็งนั่นแหละเข้ากลุ่มเลยสองลูก โอ้เอาเว้ย
ได้ เขาที่สามแต้มเลยนะ
ไอ้อะไรวะพี่เอไม่อยู่นะเนี่ย
ยอมที่ไหนยอมที่ไหนอ่ะ
โอ้เขาตีอยู่เราสามแต้มเลยครับเนี่ย
โอ้ย เซฟได้เว้ย สุดยอด